สุดยอดแห่งความคุ้มราคาแค่ 800 กว่าบาท มีเกมทหารจิ๋วเมทัลสลักถึง 6 ภาค เครื่องเล่นเกมพกพารุ่น X6 หน้าจอ 3.5 นิ้ว การ์ดความจำ 32 กิก มีเกมในตัวมากกว่า 5,000 เกมเลยทีเดียว มีให้เลือกถึง 3 สี สีดำ สีขาว และสีเขียวออกแบบมาสวยสุดๆ มีให้เลือกเล่นถึง 11 เครื่องเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมตู้ เกมบอยแอดวานซ์ เกมบอยคัลเลอร์ เกมบอยขาวดำ เกมตลับซุปเปอร์แฟมิคอม เครื่องนี้รองรับเมนูภาษาไทย ใช้งานง่ายสุดๆ จะเซฟเกมโหลดเกมได้หมด เล่นไม่จบก็เซฟได้ ลงเกมมาริโอสุดฮิตให้ถึง 10 กว่าภาค เล่นกันแบบจุกๆ เกมเคอร์บี้สุดน่ารัก เกมฮาเวิลมูนปลูกผักมีให้เล่นถึง 2 ภาค มีภาคผู้หญิงและผู้ชาย เกมโปเกมอนก็ลงให้แบบจัดเต็มถึง 7 ภาค เกมสามก๊กสุดมันในตำนานก็มา ชอบสินค้าของเราฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับ